สวัสดีครับ ฉีดยามันครับวันนี้ เติมน้ำครับ มาฉีดยามันที่ไรครับนี่มากันนะเธอครับวันนี้ ยังอยู่ไกลๆครับ วันนี้มาสองคนมีผู้ช่วยครับ มันก็ดีครับหญ้าก็เริ่มรกเมื่อวานนี้มาผ่าร่องไว้แล้วครับผ่ารุ่นไว้ กลางร่องไม่มีครับมีแต่บนร่อง มีแค่แถวลำรางเป็นรางน้ำครับ เยอะหน่อย วันนี้ให้เทิดมาช่วยครับแกก็ไม่ว่างครับบังคับมาครับ ยืดฟอง ไปเรื่อยๆครับคนงานหายาก เดี๋ยว นี่ครับ มันมีแต่บนร่องครับ ในร่องเราผ่าไปแล้ว นั่นครับนาเทิดครับอยู่ไกลๆครับนาเทิด อึ๊บ เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ครับ เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ ไปครับ เดินไปเอาข้างในมาก่อนครับ ค่อยๆไล่ออกมา เดี๋ยวหมดแรงเดินเข้าไปไม่ไหว เนี่ยรอยเรามาผ่ารุ่นไปแล้ว เทิดครับ เอาไม้ปักไว้เทิด เอาไม้ปักไว้ปะ ลองแกใช่ไหม
แต่ยังไม่ตลอดเลย
โอเค
ถึงแค่ถึงร่องกลาง แต่ปักหัวริมเนี่ย ใช้ป่องครึ่งเลย
ปองครึ่ง เผื่อวันไหนจะฝนตก นี่มันไม่มีครับข้าง ในร่องไม่มีครับเนี่ยมันมีแต่บนร่อง มีอยู่แค่นี้ครับลำรางเข้าไปหน่อยนึงก็ไม่มีแล้ว พันก็งามอยู่ครับ หญ้าก็งามครับ งามทั้งคู่ครับ ของถ้าหญ้าไม่งาม ของก็ไม่ดีครับสังเกตได้เลย แสดงว่าดินไม่ดี ถ้าหญ้างาม ปราบหญ้าได้ของงามของดีครับหัวใหญ่ ผลดก จากประสบการณ์ครับ แต่ที่อื่นไม่รู้เป็นไง แต่น่าจะเหมือนกันครับ ไม่ต้องไปกลัวครับถ้าหญ้างามดินจะแสดงว่าดินดีครับ นี่ครับถึงนี่ครับเราปักไว้ ปักไว้ไงวะ คนงานหายากครับเดี๋ยวนี้ จ้างเขามาฉีดไปไล่ก็ เหมือน กับ เหมือนมันไม่ใช่ของเขาอะ เหมือนไม่ใช่ของเขาแล้วเขารีบ แล้วก็ตายมั่งไม่ตายมั่ง มันน้อยๆเงี้ยตายเยอะ เขาไม่เหมือนเราเนี่ยเราตีนเหยียบเอาครับเนี่ย ต้นมันเราก็ตีนเหยียบออกแล้วก็ฉีด คือเราไม่รีบครับเสร็จต้นไหนก็ต้นนั้น เสร็จทีเดียวดีกว่าครับ เสร็จแล้วมันได้ดีได้ดีกว่า ถ้าอย่างนั้นมันมันเหนื่อยหลายรอบ เหนื่อยหลายรอบนะ แล้วก็เปลืองหลายรอบด้วย นี่เราเว้นไว้เผื่อไว้รถผ่าร่องครับ มีแค่หัวงานแค่นั้นแหละครับ มีบนร่องเดินบนร่องเลยครับ ปกติฉีดเขาจะเดินว่างครับเนี่ยเดินว่างนี้ แต่เราเดินบนร่องเลย ร่องเราใหญ่ครับ ฉีดบนร่องอย่างเดียวเพราะว่า ระหว่างร่องไม่มี เพลินๆครับทำไปเรื่อยๆของเราเองครับ ยังมีอีกห้าสิบไร่ครับ ดินทรายครับห้าสิบไร่ดินทราย อีกแปลงนี้ยี่สิบสี่ไร่ดินดำครับ ดินดำนะฉีดรอบนี้ได้ก็ทำเดี๋ยวจะทำรถได้อีกสองรอบสามรอบครับ เอารถมาแท็กรุ่นได้อีกสองรอบสามรอบ ก็ น่าจะผ่านอยู่ถ้าใต้ต้นมันหมดแถวโคนต้นเนี่ยมันหมดเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยมีครับดินดำดินดำไม่แรงครับ ไม่เหมือนดินทราย ดินทรายครับ นี่ครับให้อาเทิดมาช่วยครับ มันก็ขึ้นดีครับมีแต่ในมีแต่บนร่องครับ แล้วถ้าเติบไปจองตัวไปฉีดยาหรือพี่เนี่ย
น้องพูดอะไรปีนี้
เติบทำมาเยอะเท่าไรแล้วมั้ง
อะไรเย็นนกแค่นั้นแน่แล้วก็แล้วก็ที่โน่นอีก
นี่ครับ
ประมาณห้าหกไร่